พี่น้องพ่อใหญ่โน่ตัว
เอาลุงเอ้ย
พี่น้องไป
ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องไป ทีนี้ตัดฟืนแล้วก็มากินข้าว
มาครับมาขอบคุณขอบคุณแซ่บปากกระดาษ
พูนพานแหวว่ามากินข้าวปุ้นว่าซั่น
บนครับสดครับสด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 
พานเต้ยก็ซดข้าวปุ้นพุ่น
พักได้วันนี้กินพักได้วันนี้
เอ้าพานเต้ยกับพานแหวใส่ซุปหมวดซุปหมวดเลย
เอาไงเอาไง
ไล่สารเนี่ยพักเนี่ย
เอาไงเออไล่
อาพานค้ำสดหยังบัดนี่
ตำหูครับ
โอ้ยพานค้ำสดตำบักหุ่ง
พักเนี่ยมาจากไปพุ่ม
แก้เผา หน้าเผาหลายพวมขึ้น
กินน้ำมะพร้าวลายโพดซั่นเพิ่นว่า
ไปนอนเบิดขึ้น
อ่าเลี้ยงไงแม่อ่าสวัสดีครับ
อืมเดี๋ยวแม่ปานไก่ตี
พ่อใหญ่พานลงก็ใส่ซุปหมวกซุปหมวกอยู่โอ
อ่ากินข้าวแล้วบ่ เอาลุง้ครับลุงครับให้
กินคักตัวใหญ่
ให้กินแล้วบ่
น้ำ
คักป่า
ข้าว อ่ะแม่อ่ะแม่
ไหนไหน ไม่เท่ามากิน
เจ้าละ
โอ้พานมันจะพานไงตัวนี้
เจ้า เอา
เอากินกินกิน
สวัสดีครับ เอาอันนี้พานรถก็มาแล้วครับเพิ่นเขาก็เพิ่งมาฮอด
เรื่องเรานั่น
เอามาเอามา
เพิ่นจะพาไปหาหนูอยู่เพิ่นว่า
กินแล้วบ่
บ่แล้ว
มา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 พี่พี่
เอามาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกัน
คือบ่บอกเขาเอารถเขาไว้
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องไป พานแหวว่าและป้องเงา
มาเขาสมจิต